ทำอะไรเนี่ย นี่ถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
ที่นี่เป็นศูนย์ศิลปชีพบางไทร วันนี้ Love at First Bike พามาเที่ยวศูนย์ศิลปชีพบางไทรสวยงาม มีหมอกเต็มไปหมดวันนี้
ถ่ายไปฝั่งตรงข้าม
เสือสูงผ่านไปหนึ่งลาแล้ว วันนี้ศูนย์ศิลปชีพบางไทร คนไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราจะไปตลาดก้นโค้งกันในวันอาทิตย์นี้ เนื่องจากวันนี้มีฝน ก็เลยค่อนข้างหนีฝนกันมาแถวศูนย์ศิลปชีพ เสือเจ๊แต๋วมาแล้ว
น้ำเยอะเนอะสวยสวย
วันนี้น้ำเยอะเสือลุงออดมาแล้ว
เดี๋ยวกลับมาทางนี้อีกนะ
เสือน้องอั๋นก็ผ่านมาแล้ว วันนี้เสือน้องเอ๋ติดภารกิจ นี่คือศูนย์ศิลปชีพบางไทรสวยงาม ร่มรื่น
บ้านสองหลังด้วยนะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดก้งโค้ง
เราจะไปบางปะอินก่อนไม่ได้หรอพ่อ เดี๋ยวเราไปออกประตูไหนอะ
สวยงามครับในศูนย์ศิลปชีพบางไทรในวันนี้
ออกประตูด้าน
ที่นั่นก็คือพระตำหนักของพระบรมราชินีนาถ ไว้สำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เป็นบ้านทรงไทย นี่ก็คือพระตำหนัก ของพระบรมราชินีนาถ เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง